ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดีช่วงเช้าๆครับ เรากำลังสิไปยามเบ็ดกันครับ อันนี้บรรยากาศตอนเช้าๆครับ ไปครับ ไปยามเบ็ดกัน บรรยากาศยามเช้า นี่ครับทางเราสิไปใส่เบ็ด เอาไปยามเบ็ดครับเบ็ดครับ โอ้ล่ะครับ บรรยากาศยามเช้า มันก็งามมันเสียแล้วครับบรรยากาศยามเช้า เนาะครับ นี่แหละครับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับบรรยากาศ หนทางถนน หนทางไป ยามเบ็ดของเราเช้านี้ครับ สวยงามแล้วครับ โอ้ทางเปิดมันคือสิยาม โอ้ทางเปิดเพิ่นมายามเบ็ดครับ เมื่อก่อนเขาใส่อยู่แถวนี้แหละครับ ใส่อยู่คลองนี่แหละครับ เมื่อก่อน คลองนี้ครับ พอได้ลุ้นอยู่ ทางเส้นนี้ตั้งแต่ผมเกิดมาผมก็เคยเห็นเลยครับผมก็เห็นเลยครับ แต่ยังอยู่คือเก่าครับ ที่จริงแล้วควรสิ มีการพัฒนาโดยการเทคอนกรีตครับแต่ว่า ยัง คง คือเก่า ทางเปลี่ยนสมัยก่อนล่ะครับ โอ้หมกกด ตุ๊กปูดตูดแดงเพิ่นว่าเนาะ เออ เถียงนาหน่อย โอ้ แท็กซี่หมานบ่หมานครับพี่น้องมื้อนี้ เพราะว่าเหยื่อเมื่อวาน บ่ดีเลยครับ ผมบอกว่าบ่ดีเลยนี่ฮะ เอา ถึงเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้อง น้องมายาม อ่ะ เดี๋ยวเฮายามฝั่งนี้ก่อน ครับพี่น้องมาฮอดแล้วครับ เดี๋ยวเฮาเริ่ม หลังแรกหม้องนี้ครับ สองหลังแรก บอกเลยครับมื้อนี้ว่าบ่มีความมั่นใจครับ อ่า เงียบกริบ หลังแรกก็เงียบกริบ หลังสองก็เงียบกริบ อืม บ่คือ โอ้พี่น้อง หลังนี้ครับ โอ้ เบ็ดคือจมจังซี่พี่น้อง โอ้ยเนาะขาดโอ้ยพี่น้องมึงเนี่ย ขาด โอ้ย เสียดายเด้พี่น้องเอ้ย โอ้ยเสียดายเสียดาย โอ้ หลังนี้ โอ้ยเนาะ ไอ้ บ่มาอีกแล้ว พี่น้อง อืมเนาะ ครับ ไปต่อครับพี่น้อง โอ้ ผ่านสู่หลังอยู่ครับแต่ว่า อีกอย่างเมื่อคืนผมบ่ได้มาถ่ายเหยื่อนำครับมาเปลี่ยนเหยื่อนำ เนื่องจากเหยื่อบ่ บ่ บ่ค่อยดี เอ้า เบื้องหลังนี่ จั่งใด เงียบคือเก่า อืม หลังนี้ก็เงียบ นี่ก็เงียบ อ่ะ หลังนี่ ต่อหลังนี่เบิ่งกันนะ ใส่ละ อยู่ใส่ละ ตัว โอ้โห นะ ดีดขึ้นไหม อืม ว่ามันดีดขึ้นไหมตรงนี้ เอ้ย มันทุกเหยื่อ ดีดขึ้นพี่น้อง อืม เอา เดี๋ยวไปต่อครับ ไปครับ ไปต่อครับ ข้างบนแล้วครับ พี่น้อง อืม หกแท้ๆพวกนี้ หญ้าหลาย เนี่ย หญ้า เดี๋ยวละ เอ้ย เงียบ หลังนี้ก็เงียบ เงียบหมดละครับ นี่เงียบ หลังนี้เงียบ แต่ละ อีกหลังหนึ่ง อืม หลังนี้ก็เงียบ บ่มีหยัง ไปครับ ไปต่อ ไปต่อ ไปต่อย่างมา สอง สี่ หก เจ็ดหลัง ยังเงียบครับ มาหลังนี้ ปัดที่นี่ ห้าหลังนี้ก็เงียบ คือเก่า เอ้ย เงียบ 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 อืม สิได้ลุ้นบ่ล่ะ หลังนี้ก็เงียบ เงียบหมด มีแต่เงียบหมด ทางนี้ โอ้ สามหลังอยู่มุมนี่ เงียบหมด เอ๊ะ พี่ โอ้ยเนาะ มิดอิ่มซิมพี่น้อง นี่ มิดอิ่มซิม นี่ก็มิดอิ่มซิม โอ้ ลุ้นกันต่อครับ ลุ้นกันต่อพี่น้อง ไปต่อครับ ไปต่อ ไปต่อ ใส่ละ จำได้ปะล่ะ อืมอีกหลังหนึ่ง เอ้ยหลังนี้ก็เงียบ ยาหมด มากู้เบ็ดมื้อนี้ผม บอกตรงๆว่าบ่ บ่มั่นใจครับ มื้อนี้ บ่มั่นใจเลย เอาลุ้นกันต่อครับ ต่อครับ มาหลังนี้ก็ คือเก่า โอ้ คือเก่าคือเก่า หลังนี้ก็คือเก่า โอ้ คันเบ็ด ส่งคือแต่บ่คือ โอ้ นก สรุปก็ยังเงียบอยู่พี่น้อง ครับ เหยื่อหมดทุก ทุกหลังครับ แต่ว่าบ่ได้โต บ่ได้โตบ่ได้โต นี่ครับ อืม ไปต่อครับไก่สิหมดแล้วครับพี่น้อง เหลืออีก สองสามหลังครับหมดแล้วครับ บ่มีช็อตเด็ดให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อ ครับเงียบคือเก่า เงียบโอ้ย เงียบกริบเลย พูนครับ ตะเว็นกำลังขึ้นครับพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าก็ ดีครับ เอ้า หลังนี้ก็คือเก่า เอ้ยบ่มีหยัง ครับ ครับพี่น้อง <coughs> หลังจากที่เฮา ยามเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผลปรากฏว่า มื้อนี้ผิดคาดครับ มื้อนี้บ่หมานครับพี่น้อง เนื่องจากเหยื่อ เหยื่อบ่บ่ดีครับเมื่อวาน บ่ได้มาเทียนเหยื่อนำ เรื่องของเรื่องครับ มันก็เลย บ่หมาน เพราะว่ามี บางบางหลัง เบ็ดบางหลังก็ ขาดครับ สรุปก็คือมื้อนี้บ่หมานครับ มื้อแลงแก้ตัวใหม่ครับก็สิมาแถวนี้แหละครับมื้อแลง สิลองเปลี่ยนเป็นเหยื่อปลาหมึกเบิ่งครับมันสิมันสิคือบ่พี่น้องผมสิลองเบิ่ง ครับ อ้าวจั่งใดก็ อย่าลืม อ่ากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ ให้นำนะเด้อพี่น้องเด้อ เป็นช่องใหม่ครับช่องน้องใหม่ กดติดตามสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับ จั่งใดก็ฝากไว้นำอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องสุผู้สุคนนะครับเด้อ มื้อนี้บ่หมานครับเดี๋ยวสิแก้ตัวใหม่มื้อแลงครับจั่งใดก็มาเบิ่ง ครับ คอยเข้ามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สิได้นำคลิปใหม่ๆมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งละเอ้า เอามื้อนี้ส่ำนี้ก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องขอบคุณครับสวัสดีครับ